พี่น้องคะสำหรับมื้อนี้นะคะยายสิทธิ์ได้เข้าไปเห็นจากเพจนะคะนครินทร์ชาแนลนะคะ ขอบอกเลยว่าเป็นอีหยังที่แบบประทับใจนะคะ ต้องขออนุญาตไปทางเพจของนครินทร์ชาแนลนะคะพี่น้องคะซึ่งเพิ่นคลิป ที่พ่อจ๋าพงศกร เพิ่นได้สอนลูกคำเว้าที่กลั่นกรองออกจากหัวใจ แล้วพี่น้องคะบอกเลยว่าไผได้ฟังคำเว้าของบอสนกพงศกร ที่เพิ่นสอนลูกคือเพิ่นสอนลูกได้ดีมาก คัดกรองหรือคัดสรรคำเว้าออกมาสอนลูกได้แบบมีคุณภาพมากๆ พี่น้องคะอยากให้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ ได้ ฟังนำว่าพ่อจ๋าคนนี้ พ่อคนนี้เป็นคนที่หวังดีกับลูกตลอด เป็นความฮักที่บ่หวังอีหยังจากลูก ถึงความหวังอยู่แล้วในโตลูกนะคะ แต่บ่เอาความคาดหวังนั้นมากดดันลูก ค่ะ พี่น้องคะอยากให้พี่น้องได้ฟังคำเว้าของ บอสนกพงศกร ซึ่งสอนลูกได้ดีแฮงพี่น้อง ขออนุญาตไปทางด้านเจ้าของเพจนะคะนครินทร์ชาแนลนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะเข้าบ่ถึง เพจของนครินทร์ชาแนลนะคะ แต่บางคนอาจพ่อแม่พี่น้องนะคะ ได้เห็นถึงความพ่อผู้หนึ่งที่สอนลูกออกจากใจความรู้สึกนั้น ได้ถ่ายทอดออกมาให้เฮาได้ฟังเป็นคำเว้าออกจากปาก พ่อนกพงศกรพี่น้องคะ ขออนุญาตไปทางเพจด้วยนะคะ ขออนุญาตได้นำคลิปนี้มาเผยแพร่ออกไปให้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี คนที่ฮักโตบอสนกพงศกรพ่อจ๋าของน้องอ๊ะอายสกุณาพรแล้วก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังคำสอนของพ่อจ๋าที่สอนลูกได้ดีแฮงพี่น้อง
คนหนึ่ง เกินคำว่าความคาดหวังสำหรับพ่อคนนี้ ผมบอกได้ว่าความคาดหวังกับมีอยู่ครับ แต่ผมบ่เอาความคาดหวังมากค่อยกดดัน ซึ่งผมอยากให้เขาเดินตามทางเส้นทางของเขาที่เขารู้สึกว่าเขามีความสุขนะครับ วันนี้ ไลฟ์สด กับมาเฮ็ดหน้าที่ทั้งทั้งที่เขาก็ยังมีหน้าที่เรียนหนังสือเช่นเดียวกันต้องเรียนนำเฮ็ดงานไปพร้อมมิฉะนั้น ทุกคำสอนของพ่อ ทุกคำสอนของปู่ของย่าทุกคำสอนของแฟนคลับแฟนเพลงที่เพิ่นเมตตาเฮาที่เพิ่นฮักเฮาอีหลีลูกที่เพิ่นคอมเมนต์ให้กำลังใจเฮาอีหล่าเก็บกำลังใจตรงนั้นมาเป็นแรงผลักดัน ให้ตัวเฮาสู้กับทุกๆเหตุการณ์ ทุกๆเรื่องทุกๆราว ให้เราก้าวผ่านมันไปให้ได้ เฮาฮอดมื้อนั้นแล้วอีหล่าสิรู้ว่า พอเรามองหันหลังกลับไป เราเดินมาไกลมากๆแล้ว ขอให้อีหล่าสู้ๆ พ่อขอมอบโชว์นี้เป็นกำลังใจให้ลูกนะลูกที่พ่อตั้งใจที่จะมอบโชว์นี้ให้ลูกพร้อมกับพี่ๆทีมงานเสียงวิหคทุกคนครับ
พี่น้องเพลงนี้โชว์นี้เป็นโชว์ที่เรียกน้ำตาจากแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ได้หลายมากๆพี่น้องค่ะโชว์จากพ่อจ๋าพงศกรที่ จัดโชว์นี้ขึ้นมาเพื่อลูกสาวสุดที่รักนะคะ
รักของพ่อนั้นเคยปลูกพลัง สอนลูกหลายครั้ง พ่อยังจำได้ เสมอ ขอโทษด้วยนะ ไม่ค่อยมีเวลาให้เธอ ยังฮักลูกอยู่เด้อ ไม่มีวันจากลา
ค่ะนี่คือเรื่องเล่าหรือว่าเป็นคำเว้าคำสอนของบอสนกพงศกรที่สอนลูกค่ะเป็นคำเว้าที่ออกจากใจของพ่อผู้หนึ่งที่ฮักลูกบ่มีบ่มี อิหยังสิมาเปรียบเทียบได้นะคะพี่น้องคะซึ่งบอสนกพงศกรนะคะเพิ่นได้สอนถึงน้องอ๊ะอายนะคะประคับประคองคอยสอนลูกนะคะสิ่งใดที่แฟนคลับ เอฟ ซี สิ่งใดที่ย่า สอนพ่อจ๋าสอนให้อีหลาจดจำคำนั้นไว้ค่ะเป็นคำสอนที่พ่อจ๋าพงศกรได้สอนลูกนะคะบอกได้เลยพี่น้องคะและพ่อจ๋าได้มอบเพลง ซึ่งเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมา เพื่อลูก เพลงนี้ถือได้ว่าม่วนแฮงพี่น้องสำหรับบอสนกพงศกรได้ร้องเพลงนี้กับโชว์นี้เพื่อรุ่นข้างหน้าอ๊ะอายสกุณาพรต้องเติบโตขึ้นมาแบบมีคุณภาพแน่นอนค่ะทุกมื้อนี้นะคะอีหลากะ เริ่มก้าวตามคำสอนของพ่อนะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นคำบอกสอนแต่ละคำแต่ละคำเว้าของ พ่อของปู่ย่าของแฟนคลับ เอฟ ซี ที่คอยสอนอีหลาอีหลาก็สั่งจดสั่งจำพี่น้องคะช่วงนี้น้องอ๊ะอายสกุณาพรก็เติบโตขึ้นมานะคะพี่น้องเป็นการ บอกได้เลยว่าอ๊ะอายนะคะเป็นเด็กน้อยผู้หนึ่งที่เป็นคนที่สอนง่าย บอสนกพงศกรนะคะได้เว้าออกมาแล้วว่าอ๊ะอายเป็นเด็กที่สอนง่ายพี่น้อง แล้วความจำดีพร้อมนะคะ สามารถ ให้เฮาเห็นความ แสดงให้เฮาได้เห็นความสามารถหลายอย่างแล้วสำหรับน้องอ๊ะอายบ่ว่าสิเป็นการจดจำเนื้อเนื้อหาของเพลงแต่ละเพลง ซึ่งบางครั้งนะคะ ความจดจำของน้องอ๊ะอาย ถือว่าเป็นพรสวรรค์ในโตของน้องกะว่าแม่นเนาะค่ะ เพราะว่าเด็กคนนี้เกิดมาเพื่อเป็นศิลปิน เกิดมาเพื่อมอบความสุขให้แฟนคลับ เอฟ ซี จริงๆ พี่น้องคะแล้ว อ๊ะอายบอกได้คำเดียวว่า เพลงหยังกะซ่างที่อีหล่าได้แกะ บ่เกินรอบสองรอบก็สามารถ ออกมาถ่ายทอด อารมณ์เพลงให้เฮาได้ฟังอย่างเสนาะไพเราะมากพี่น้อง ซึ่งโชว์ที่ผ่านมานี่พี่น้อง บอกได้เลยว่าไผเห็นไผได้ซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไป อีหล่าได้แกะเพลงใหม่ออกมาร้อง มีแต่เพลงม่วนๆพี่น้อง ซึ่งขอบอกว่าเป็นเพลงที่ร้องยากมากๆ แต่ละเพลงที่อีหล่าร้อง แล้วน้องอ๊ะอายสกุณาพรถ่ายทอดอารมณ์เพลงให้เฮาได้เห็นถึงความสามารถของน้องอ๊ะอายสกุณาพรและว่าเด็กคนนี้ช่างจดช่างจำ นะคะ เป็นคนที่ขยันพร้อมบ่ว่าสิเป็นการเรียนก็บ่เคยขาดพี่น้อง เรียนเสร็จก็รีบกลับมาเพื่อซ้อมละครเวทีซึ่งถือได้ว่าเป็นเด็กที่มีความขยันหมั่นเพียรสมแล้วกับการอีหล่าได้เกิดมาเป็น ลูกของบอสนกพงศกร ซึ่งมื้อหนึ่งนะคะ พ่อจ๋าพงศกรต้องมอบหน้าที่ผู้ดูแล วงหมอลำเสียงวิหกให้กับอีหล่าเป็นคนดูแล อันนี้มันเป็นวัฏจักรอยู่แล้วพี่น้องที่ลูกคนหนึ่งต้องพึงกระทำกับพ่อนะคะ ซึ่งมีหน้าที่จะดูแล วงหมอลำเสียงวิหกของพ่อจ๋าพงศกรนะคะ ค่ะจังใดก็แล้วแต่พี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะ ได้นำความสามารถหรือว่า นำคำสอนของพ่อจ๋าพงศกร ซึ่งหลายๆคนบ่ได้เห็นนะคะ แต่มื้อนี้ยายสิทธิ์ได้ขออนุญาตไปทางอ่าเพจของอ่า นครินทร์ชาแนลนะคะ ได้ออกมาเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งถึงความฮักของพ่อที่มีต่อลูกผู้หนึ่งนะคะสำหรับมื้อนี้ฝากเรื่องเล่าไว้ส่ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ